ครับ เกี่ยวเนื่องกับสมาชิกเป็นหนี้กับสหกรณ์ที่บ่ได้มาใช้ สหกรณ์ก็เนื่องจากว่านำเงินสิ่งมื้อนี้เงินกู้ยืมน่ะ ไปใช้ ในวัตถุ ผิดประสงค์ ความสิไปใช้ ของตัวเอง หนึ่ง ว่าจะไปซื้องัวซื้อควาย ก็ไปประกอบการเกษตรก็เอาไปซื้อรถซื้อเรือให้ลูกให้หลาน แล้วก็ส่งเรียนหนังสือ แล้วก็เกี่ยวกับว่าหนึ่งน้ำท่วม ไร่นา พืชพันธุ์ธัญญาหารการเกษตร ก็ไปขายบ่ได้ บ่มีแนวสิไปขาย ก็เลย ติดหนี้ ไปเรื่อยๆบ่มีเงินนำมาส่งสหกรณ์ ก็เลยผิดวัตถุประสงค์ครับ
พ่อก็มาอยู่สหกรณ์นี่หนึ่ง พ่อก็จะบ่อยากให้อยู่ซื่อดอกคือจังหัวหน้าพามาจังซี่ถูกต้องแล้วแนวทางความคิด คืออยากให้หาอาชีพเสริมให้สมาชิก เพื่อให้สมาชิกมีรายได้ นะครับบ่แม่นว่าจะท่าแต่เฮ็ดนา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามานี่ก็คืออยากช่วยเหลือสมาชิก เช่นอาชีพหาอาชีพแล้วก็หาตลาดนะครับหาตลาดให้เขาเจ้านำเช่นท่านปลูกผักปลูกหญ้าก็ต้องมีตลาดส่งให้เขาเจ้าเฮ็ดหยังขึ้นมาก็ต้องมีตลาดรองรับ พ่อเลยเน้นว่าก่อนสิหาอาชีพให้ต้องหาตลาดให้เขาเจ้านำเป็นหลักก่อนยังหาอาชีพไปให้ คันมีตลาดแล้วก็เขาจังผลิตของขึ้นมามันจัง balance กันได้คันได้ผลิตของแล้วจะเรียนหาตลาดเพราะว่ามันบ่ทันการ
จุดเริ่มต้นก็คือ ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 8 ของจังหวัดขอนแก่นเนี่ยครับ มาจัดโครงการออม ให้กับสหกรณ์โดยเริ่มต้นจากเจ้าหน้าที่เราก่อนนะครับ ก็ทาง สหกรณ์ก็มีกิจกรรมมากมายหลายอย่างที่ทางศูนย์ลงมาจัดนะครับ ทีเนี้ย พอเรามาทำดูแล้วมาคิดดูแล้ว เข้าท่าลองทำดูไหมก็เลยเอาสิ่งนี้มาต่อยอดในการ ทำโครงการออมเริ่มต้นจากเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับคิดแบบเด็กๆคิดเล่นๆเลยว่าเราลองออมดูไหมอย่างเงี้ยครับก็เลยเอามาทำดู แต่ที่ทางศูนย์มาทำกิจกรรมให้เราก็ดูว่าก็ทำเหมือนศูนย์ที่ เพื่อนเอา กระปุกน้ำนะครับมาทำเป็นกระปุกออมแล้วก็เราก็ทำขึ้น จน จนคิดว่าเราลงไปทำกับสมาชิกดีกว่า นะครับขนาดเราอะยังทำได้เลยเจ้าหน้าที่เรา เหลือจากไอ้นั่นไอ้นี่เศษตังค์เงินเหลือเรายังทำได้เลยหยอดกระปุกที่โต๊ะทำงานนี่เรายังมีเหลือแล้วเราก็เลย ไปทำกับสมาชิกในแต่ละกลุ่ม อันนี้คือเริ่มต้นมาเลยทีนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเอาเลย เอาสักตั้งอ่ะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าบางทีบางบ้านก็ไม่มีอาชีพบางบ้านก็ไม่มีรายได้หรืออะไรเรามุ่งเน้นถึงว่าเราให้เขาเจียดออกมาจากสินค้าฟุ่มเฟือย หรือที่หลักๆเลยที่ ชาวบ้านเขาพูดก็คือซื้อหวยนะฮะซื้อหวยกันเจียดออกมาบ้างนะครับเพื่อมาออมกับสหกรณ์แล้วสหกรณ์เนี่ย จะลงไป ทุกรอบอาจจะเป็น2 เดือนครั้งเพราะว่า63หมู่บ้าน รอบหนึ่งเราถึงจะ ได้ลงไปอีกหมู่บ้านหนึ่งมันจะเป็นรอบๆไปนะครับทีนี้ปรากฏว่าพอเอาลงไปแล้วมันกลับได้ผลนะครับสมาชิก หลายๆท่านก็เงินจากเหลือซื้อสบู่ซื้อผงชูรสน้ำปูน้ำปลาถามตรงๆบางทีเด็กสมัยทุกวันนี้ครับเอาเงินเหรียญบาทเหรียญ5ให้ก็ยังไม่อยากจะได้อะเนาะนะครับก็ทีนี้ที่เหรียญตรงนั้นเนี่ยเอามาหยอดใน ที่กระปุกเป็นโครงการออมแก้จนคนสหกรณ์ขึ้นมา
ไอ้โครงการนี้ มันก็ดีที่ว่าเราบ่ต้องเอาเงินก้อนใหญ่ไปใช้แหมค่ะ ถ้าว่าคนมาเก็บไปเรื่อยมันก็ลดลงลดลง มันสิบ่ได้เป็นภาระหนักกับเราจั่งซี้แหมค่ะ มันก็สิเป็นภาระที่เบาเบา เรามีเราก็หยอดออมสินไว้ หยอดออมสินไว้ บ่ พอสิ้นปีมันก็สิได้น้อยลงจั่งซี้แหมค่ะ ก็ดีอะค่ะ มันก็บ่มีเงินก้อนไปใช้ มันเป็นเงินที่ก้อนใหญ่ คันหนี้หลายอิหยังประมาณนี้อะค่ะ ปลูกพริก เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เงินจากออมของแม่ก็คือขายไข่เป็ด จุกจิกจุกจิกในการปลูก มักเกษตรจั่งซี้แหมค่ะ ได้บ่ได้ก็ช่าง ก็เฮ็ดอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ
ออมเงินกับสหกรณ์เราก็ไปเป็นหนี้เป็นสินเพิ่น เราก็ได้มาหาออมไว้ก็ได้เพิ่นก็ว่า แบบว่าเราบ่มีเงินสิไปจ่ายค่าดอกค่าหยังแม่นบ่ล่ะ ก็เราก็ออมไว้ก็พอได้ตัดดอกตัดหยังตัดต้นทุนลงไปนำ ก็เพิ่นก็ให้มาเฮ็ดให้จั่งซี้ล่ะมันก็ดีแม่นบ่ล่ะก็ เพิ่นก็ออกมาเก็บนำสมาชิกทุกคนทุกคนเราก็ได้มาไปใช้หนี้เพิ่นตัดดอกเพิ่นจั่งซี้น่ะ ก็แบบว่า อั่น คันเราบ่เฮ็ดจั่งซี้มันก็บ่หมดหนี้หมดสินเป็นจักเที่ย กับหนี้ก็บ่แม่นผู้ละน้อยเนาะ ก็พากันใช้หนี้ใช้สินเพิ่นตั่ว บาดก็ตัดไปเรื่อยๆ ก็สิลดลงไปเรื่อยๆ เดะบัดนี้ เรายืมหลายๆ เราก็ลดลงไปลงไป แต่ละปีละปีก็ลดลงไปเรื่อยๆ คันเราเฮ็ดจั่งซั้นมันก็สิหมดไว คันเรากำหนดฮอด 31 มีนาไปใช้ก็ดอกก็แพง ดอกก็เป็นเงินหลายบาท เงิน 300,000 400,000 ก็เป็น 40,000 50,000 แต่ดอกแม่นบ่ล่ะ เราก็เลย เพิ่นก็เลยมาออกแนะนำจั่งซี้ล่ะ ก็เลยออกแนะนำว่าให้มาออมใส่กระปุกกระป๋องนี่ล่ะ ก็เลยพากันมาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ก็แต่กี้ก็คันเพิ่นแต่กี้ก็บ่มาออมก็ยายก็เก็บใส่กระป๋องก็ทุกมื้อ มื้อละ20 บาทบ่หลุดจักเที่ย ตกปีหนึ่งก็ได้หลายบาทอยู่ นั่นล่ะก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะก็ได้เหลือจากนั้นก็ไปใช้หนี้สหกรณ์นั่นล่ะ
ในโครงการออมแก้จนคนสหกรณ์นะครับ ของสหกรณ์การเกษตรกันทรวิชัย เราจะปฏิบัติและทำอย่างต่อเนื่อง และทำกับสมาชิกให้สม่ำเสมอ และทั่วถึงและเท่าเทียมกันทุกคนครับ